ถ้าว่าหาเงินได้แล้วจังสิไปจ่ายว่ะ
โอ้ เท่าใดอะเจ้าไปแบบไปดาวตะบิดหั้นนะ
โดย
อยู่ห้องเก่า
<laughs> ของเก่าแล้ว เฮาบ่ได้เซ็งเด้
<laughs> โดยบ่ได้ใบนั่น
โดยเฮาบ่ได้เซ็งเนาะ มันก็เลยบ่ได้ใบแบบใบประกาศว่าซั่นซะใบจบชั้นประถมเนาะ
โดย โดยโดยโดย โดยได้ประกาศ
แม่น
มันเลยหลังจากนั้นก็มีเพิ่นเก็บไปเสียค่า
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้เนาะก็มาทางเฮือนน้องเข็มทองคือเก่าพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ทางสาวบุญนี่สิได้มาถามทางแม่ของเพิ่นเนาะหรือว่าจังใดที่ว่าทางของน้องเข็มสิได้เข้าโรงหำโรงเรียนนี่แหละ เรื่องเข้าโรงหำโรงเรียนว่าทางแม่เพิ่นนี่ได้ไปถามทางครูบาอาจารย์บ่เนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อวานนี้เฮาก็ได้มาคุยกันแล้วทางน้องก็ตกลงว่าสิเข้าเรียนต่อพี่น้องเอ้ย ก็จังใดก็สิมาถามทางเพิ่นว่าเพิ่นได้เจรจาหรือว่าคุย แบบว่าเป็นจังใดเนาะแบบว่าค่าเทาะค่าเทอมหรือว่าอิหยังเพิ่นคุยแบบว่าน้องเพิ่นสิได้เข้าห้องใดห้องใดคือเก่าบ่นั่นก็สิพาพี่พาน้องเข้าไป ฟังนำกันเนาะสิไปถามเบิ่งทางแม่น้องเข็มก่อนอื่นก็ต้องขอบคุญขอบคุณเด้อไปทางแม่หนูคำสอนเนาะที่ไว้วางใจลูกให้เป็นสะพานบุญให้ก็ให้แม่หนูคำสอนและครอบครัวของแม่ให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะที่แม่ยื่นมือเข้ามาซอยทางครอบครัวของน้องเข็มก็ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้แม่อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปโดนๆเด้อแม่เด้อเนาะโดยปะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิพาพี่พาน้อง เข้าไปถามไถ่ทั้งเฮือนทั้งซ่านเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้เพื่อเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะคือแม่หนูคำสอนนั่นแหละพี่น้องโอเคพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลาเข้าไปฟังนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเข้ามาในเฮือนในซ่านเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเฮือนน้องเพิ่นคือเก่านี่แหละสบายดีเด้อคุณแม่โดย
โดยสำบายดี
<laughs> ทั้งน้องเข็มก็นั่นแหละพี่น้องเอ้ยไสพ่อไปทางใดแล
พ่อยังไปถามครู
โอ้ยังไปถามครูเรื่องน้องเข็มนี่บ่
โดย โดยแม่นแล้ว
เพราะว่ามื้อเช้านี่ฝนตกเนาะ
โดยว่าสิไปแต่เช้าฝนบ่ตก
แม่นๆๆตกลัดทาง
โดย
ก็เลยไปมื้อหนึ่งบ่ทันได้มา
โดย
โอ้ บ่เป็นหยังเนาะไปถาม บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะ
โดย
ไปทางก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวก่อนเพิ่นมาก็จั่งเล่าให้กันฟังว่าเพิ่นสิจั่งใดครูเฮาเพราะว่าตอนออกนี่ครอบเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
ออกไปค่ะ
โอ้คอกอยู่
อ๋อเพิ่นบ่ได้ว่าบ่ว่าคือออกอีหล่ะเพิ่นบ่ถามบ่
เพิ่นก็บ่
ถามอยู่
โดยตอนนี้ก็คิดอยากเข้าเรียนอีกมีผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้เข้าโรงร่ำโรงเรียนสิได้ถามบัดนี้เรื่องชุดนักเรียนเด้สิให้สิไปซื้อเองบ่หรือสิให้เราซื้อมาให้แบบนี้บ่
จะให้แม่บุญชื่อมาให้แล้วบ่
แล้วแต่
สิ้นนี่เราต้องซื้อมามีคนตัดอยู่บ่อยู่บ้านนี่
บ่มีแล้วก็เจ้าชื่อเอาเห็นเขา
ซื้อแบบอันนั้นเลยบ่ซื้อแบบสำเร็จเลยบ่
โดย โดยแม่นแล้ว
อ๋อซื้อแบบสำเร็จเลยเพราะว่าน้องเข็มนี่จัก L เท่าใดบ่ได้บ่25
เบอร์ L
เบอร์ L
โดย
บ่แม่นดอกน้อยๆสิเบอร์ L ประมาณ27 25 L เจ้าน้อยๆคันว่าอันนั้นนี่เนาะ
โดยแม่นแล้ว แม่นแล้ว
มัน25 26นี่ L น้องเข็มนี่ต้องซื้อแบบเขาเย็บสำเร็จแม่นบ่ล่ะ
โดย
ก็ซื้อมาถ้ามันลามเฮาก็อย่ามันเสื้อเด้คันเสื้อผ้า
ก็บ่เคยซื้อจักเทื่อแหละ
บ่เคยซื้อจักเทื่อ
มีแต่เขาเจ้าเก็บให้ครู
โดย
โอ้มีแต่เอาของเก่าเขาแบบนี้บ่บ่เคยซื้อใหม่จักเทื่อ
โดยครู โดย อันครูชุมาแหละเพิ่นอีตนและเพิ่นเก็บให้
โอ
แล้วก็เสื้อ
้
โดย
อ้ายหั้นแหละ
แล้วก็เชื่อเก่าอ้ายแต่อ้าย้เฮียน
โอ โอ้ก็แต่เจ้านุ่งนี่เจ้านุ่งเป็นแขนสั้นหรือแขนยาวเสื้อแขนขาวที่เจ้านุ่ง
แขนสั้นแหน่ แขนยาวแหน่
โอ
โดย้
แขนสั้นแน่แขนยาวแน่
โดย
เสื้อนักเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ให้แม่บุญซื้อมาให้แบบนี้บ่
โดย
แต่พอนี่ยังไปถามอยู่เนาะ
โดย
โดย ก็บ่เป็นหยังเฮาซื้อมาให้ก็ได้แต่สิ้นนี่เพราะว่ามันบ่มีผู้หยิบอยู่พี่เฮาต้องซื้อแบบเขาหยิบสำเร็จเนาะก็มีอยู่ผู้
โดย โดย
โดยก็บ่เป็นหยังมาคันมันร่วงก็ย้ายตะขอมันเข้าเอา
โดย
โดย
ก็ได้บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้ออื่นซื้อมาให้ถ้าว่าฟังเบิ่งพ่อว่าไปถามได้บ่เนาะ ว่าสิจั่งใด
โดย
ทางพ่อเพิ่นยังไปถาม ในครูอยู่ว่าซั่น มื้อวานนี่ก็ ฝนตกเนาะตกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นมันบ่ไปยาก
โดยแม่นแหละ ฝนตกมา
เพิ่นย่างไปบ่พ่อ
โดยแม่น
นักร้องก็ไปนำบ่นักร้องก็ได้
นักร้องก็ไป นักร้องก็ไป
<laughs> นักร้องก็ไปนำ
โดย
<laughs> ไปถามเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็สิให้เราลงอยู่ดอกเนาะ
โดยแม่นแหละ
เพิ่นก็ให้เราลงอยู่ดอกเพราะว่า มื้ออื่นนี่สร้างสิมาเฮ็ดเรือนได้มื้ออื่นนี่
โดย
มาข้าวมาน้ำไว้เด้อมื้อแลง
โดย
โดย
<laughs> เพราะว่าสร้างเพิ่นสิอั่น มาแล้วว่าซั่นเพิ่นเว้ามื้อเช้านี่เนาะว่าสิมาเฮ็ดแล้วว่าซั่น
โดย
มีแต่หาหน่อไม้แล้วมาต้มท่าสร้าง
โดย
<laughs> ฝนก็ตกเนาะสิไปหาหน่อไม้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย ไปได้อยู่ฝนตกกะหน่อไม้นะได้อยู่
ใครก็หาแนวอื่นอยู่เนาะ
โดย
หาแนวอื่นนี่หายากหาหน่อไม้มาตอกไข่อยู่มาต้มไว้ท่า
โดย โดย นอกจากน้ำออกแกงคันน้ำออกแกงนั้นท่วมก็แล้วไปบ่ได้
เพื่อ หาบ่ได้แบบนั้นเนาะเพิ่นไปก้านกบอยู่บ่เมื่อคืนนี่
เลย คืนนี้บ่ได้ไปเพิ่นเครื่องแล้วเพิ่นบ่ไปพังเบิ่งกินหวานก่อนเพิ่นเว้านะ
หวานไว้ไส
หวานเบาซีซื้อมาฝากวานนี่โดย้
โอ สิซื้อมาหวานนั่นกินเกี่ยวกับอันนั้นนั่นบ่
โดยแม่นแล้ว
อ๋อเพิ่นต้มกินแล้วบ่
ต้มแล้ว
อ๋อไข่แน่บ่เพิ่นกินใส่
เพิ่นว่ายังบ่ทันเบิดหม้อเลย
โอ
ดีหวาน้เพิ่นซื้อมา
โอ้ต้มใส่หม้อนี่บ่เบิ่งอะ
โดยแม่น
แล้วเจ้าคือบ่ซื้อออก
บ่ได้เชื่อ
มันเข้มพอได้หาเฮาต้มเจ้าบ่มีบ่ผ้าขาว แบบว่าเฮาใส่ผ้าขาวห่อแล้วก็มัดเวลาเฮาต้มมันแล้วเฮาก็เซอะออกเป็นจุกไว้หั้นนะ
โดย โดยโดย
เฮาแช่แบบนี้แล้วมันสิจืดไว้ซั่นจะเจ้าห่ายใส่ขวดก็ได้ขวดเปล่านี่บัดเลยเด้อ
โดย โดยโดย
แล้วจังห่ายก็ได้
โดย
บัดนี้แล้วเฮาต้มมันออกแล้วเฮาก็ เอาหักไม้ออกมันจังบ่อันนั้นเกินไปนะเฮาแช่ไว้สิเดี๋ยวมันจืดไว้หักไม้
โดย โดยแม่นแล้ว
คันมีผ้าขาวยังว่าห่อใส่ผ้าขาวแล้วก็ เฮาต้มมันฟดมันหยังมันออกแล้วเฮาก็เอาขึ้นเมี้ยน
บ่มีผ้าขาว โดย
นั่นแหละ คือเขาเว้าแล้วมันเย็นแล้วให้สิขวดตั้งไว้ให้เรา
โดยโดย
เป็นหากยาเนาะ
โดย
ซื้อมา กินเบิ่ง
เพิ่นเบิ่งถึกให้ก็ใครแน่ ก็สาธุเพิ่นก็ซื้อมาฝากมานั่นเบาซีเพิ่นก็ได้บุญคุณของเพิ่น
เพิ่นซื้อมาต้มกินเนาะคันมันไข้ก็จังซื้อมาเพิ่มอีกเนาะ
โดย โดย
หากเราหากก็กินมื้อนี้บ่
มาก็กินแต่บ้านนี่เบาซีเอามาแล้วก็ต้มกิน้
โอ กินเบิ่งกินเบิ่งคันมันดีก็ซื้อขึ้นมาอีก
โดย โดย
หากยาเฮามันก็อันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยแบบถ้าไผถือก็คือเพิ่นเว้าแหล้วเนาะมันก็
โดย
มันซีดบ่จั่งใดบ่
คันถือก็มันก็สิ
อ๋อบ่ซีดมันก็สิยุบสิหยังแบบคันมันบาดมันก็สิค่อยนั่นเข้าไปหั้นแหละเนาะ
โดย โดยแม่นละ
มีแต่ทาง เฮาก็ได้ ทางพ่อเพิ่นก็ยังไป หานั่นอยู่เนาะเพราะว่าฝนตกมันตกแล้วมันก็ไปยากพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นละ ฝนตกลิ้นแต่เช้าๆพู้นเด้เฮาก็เงื่อนนี่
แม่นคืนนี้ก็ตกได้
คืนนี้ก็ตก
บ่แม่นว่าตกแต่มื้อนี้
คืนนี้แห้งเติบคืนนี้
อ๋อ อัน ตอนนี้ทาง พ่อเพิ่นก็ยังไปอยู่แต่เฮาก็มีเรื่องข้องใจอยู่หน่อยหนึ่งเนาะเฮาก็อยากถามก็ได้ยินแว่วๆหั้นนะว่าเจ้านี่ ดาวรถดาวหยังซะบ่ผ่อนรถบ่
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ่
แต ช่วงลูกเป็นตำอิดพู้นแหละและบ่มีเงินไปจ่ายเพิ่นเดือนหนึ่ง
อ๋อ
และเพิ่นสิย้านเพิ่นยึดเอาแล้วไปให้ลุง ให้ลุงจ่ายถ้าว่าหาเงินได้แล้วจังสิไปจ่ายว่ะ
อ๋อ อ๋อเท่าใดอะเจ้าไปแบบไปดาวตะบิดหั้นนะ
โดย เดือน เพิ่นจ่ายเพิ่นหาเดือนละล้าน
แบบเฮาไปเอาตะบิดนี่จ่ายเพิ่นเท่าใดอยู่ในห้านนี่
จ่าย ในห้างหาเดือน2 ล้าน
โอ้2 ล้านแลกำหนดรถหยังเจ้าไปดาวนะ
โดย ລົດຫຍັງນະ?
ລົດໄທ ບໍ່ໄດ້ຍິນເຂົາເຈົ້າລົດໄທ.
ໂອ້
ຄືວ່າແບບນັ້ນແຫຼະ ລົດໄທແຫຼະ.
ລົດເວັບ 100 ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ.
ໂອ້ ແລ້ວບັດນີ້ແຫຼະເຈົ້າໄປເອົາ ຕອນທີ່ວ່າໄປເອົາທຳອິດ ໄປຖອກເຂົາເຈົ້າ 2 ລ້ານ.
ໂດຍ.
ແລ້ວຈັກປີເບິດບັດນີ້?
ເພິ່ນເວົ້າ 3 ປີ.
3 ປີ. ໂດຍ ແລະເທົ່າໃດຄ່າມວນແບບວ່າເຮົາທັງເບິດນະ?
3 ປີປາຍໄດ້ ຄະແນນເພິ່ນເວົ້າ
ເງິນນະນະ ຈຳນວນເງິນນີ້
ເປັນເງິນນະແມ່ນເພິ່ນເວົ້າວ່າ 35 ລ້ານ.
35 ລ້ານ ແລ້ວຜ່ອນເພິ່ນເດືອນໜຶ່ງເທົ່າໃດ?
ເພິ່ນຜ່ອນເດືອນລະລ້ານ.
ເດືອນລະລ້ານ ແລ້ວເຈົ້າເອົາມາ ແລ້ວຫຼັງຈາກຫັ້ນມາໄດ້ຈັກເດືອນເຈົ້າຜ່ອນເພິ່ນ?
ໄດ້ 10 ເດືອນແລ້ວ.
ໄດ້ 10 ເດືອນ.
ໂດຍ.
ຍັງເຫຼືອຢູ່ 25 ລ້ານ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຈ່າຍເພິ່ນແລ້ວນະ 10 ລ້ານແລ້ວ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ແຫຼະ ຫຼັງຈາກ 10 ລ້ານມາແຫຼະ 10 ເດືອນມາແຫຼະ ລູກເປັນບັດນີ້.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍບໍ່ຈັກຄວາມຊິຜ່ອນແບບນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ຢ້ານບໍ່ມີເງິນມີຄຳໄປຜ່ອນເພິ່ນແຫຼະ.
ກໍເລີຍຊິສົ່ງລົດຄືນ.
ວ່າຊິສົ່ງລົດຄືນ ແລ້ວລຸງເອົາໃຫ້ລຸງໄປຜ່ອນ.
ໃຫ້ລຸງຜ່ອນຕໍ່.
ໂດຍ ໃຫ້ລຸງຜ່ອນຕໍ່.
ລຸງເພິ່ນວ່າແນວໃດບາດນີ້?
ລຸງເພິ່ນກໍວ່າຜ່ອນຕໍ່ ຄະແນນຊູດີເຊົາ ລູກຊູດີເຊົາ ຫາເງິນຫາຄຳໄດ້ແຫຼະ
ໄປແທນເພິ່ນ.
ໄປແທນເອົາທີ່ເພິ່ນຈ່າຍກ່ອນຫັ້ນ.
ໂອ້
ແລ້ວຈັ່ງໄປເອົາ ເພິ່ນ
ຕອນນີ້ລຸງເອົາຈ່າຍນັ້ນດົນເຕີບແລ້ວບໍ່?
ເດືອນປາຍ.
ເດືອນປາຍແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໄປຢູ່ນຳລຸງອະເດືອນປາຍແລ້ວ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ແຫຼະ ຄັນວ່າທາງອັນຮ້ານເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນຜັດໃຫ້ຈັກເດືອນ ຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ມີເງິນຈ່າຍ?
ເພິ່ນວ່າ 4 ເດືອນ.
ຖ້າວ່າ 4 ເດືອນແລ້ວເຮົາບໍ່ມີເງິນຜ່ອນໃຫ້ເພິ່ນແຫຼະ ໂດຍ ເພິ່ນຊິມາເອົາແບບນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ.
ໂອ້ ຕອນນີ້ກໍເລີຍໃຫ້ລຸງຜ່ອນຖ້າ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າມີເງິນແຫຼະຊິໄປໃຫ້ລຸງຄືນ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າບໍ່ມີກໍຄືວ່າໃຫ້ເປັນລົດລຸງເລີຍ.
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ.
ໂອ້
ໃຫ້ລຸງແຫຼະ ຄະແນນບໍ່ມີນະເດ້.
ໂອ້ ຖ້າວ່າ
ລູກກໍເປັນ
ອັນນີ້ກໍຄືວ່າເຮົາກໍ ເພາະວ່າທີ່ເຈົ້າບໍ່ບອກນີ້ກໍຄືຍ້ອນຫຍັງ ຄືຈັ່ງວ່າບໍ່ບອກຕອນແລກ?
ມັນຍັງຫຍຸ້ງ ຍັງລູກເປັນ
ບໍ່ຈັກຄວາມຊິບອກ.
ໂດຍ ແລ້ວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ບອກ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ນຳແມ່ຫຼາຍໆ ບໍ່ໄດ້ບອກພໍ່ແມ່ກໍໄດ້. ຍັງຫຍຸ້ງຍັງຍາກຢູ່. ໂດຍ ຄິດໃສ່ລູກເປັນກໍຍັງຢ້ານລູກບໍ່ດີບໍ່ເຊົາ.
ໂອ້
ໂດຍ.
ທີ່ວ່າກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ທີ່ວ່າ ໂດຍ ຕອນນັ້ນກໍຕອນທີ່ຊຸມເຮົາເຂົ້າໄປຖ່າຍແລ້ວ ເອົາໄປໄວ້ນຳລຸງແລ້ວ ລຸງເອົາໄປແລ້ວ.
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ.
ໂອ້ ແຕ່ຕອນນີ້ກໍເວົ້າງ່າຍໆ ກໍເປັນລົດຂອງລຸງເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າຄືເຮົາມີເງິນນີ້ ສົມມຸດວ່າເຮົາມີເງິນ ຄືວ່າເຮົາໄດ້ເງິນແບບຊີ້ແຫຼະ ກໍໄປຄືນໃຫ້ລາວ ທີ່ລາວກໍເອົາມາໃຫ້ແບບນີ້ບໍ່ລຸງ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ແບບເວົ້າງ່າຍໆ ກໍຜ່ອນຕໍ່.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຮົາຫາເງິນໃຊ້ບໍ່ທັນ ຈັກອັນໃດລູກເປັນ.
ໂດຍ.
ຊິໄປພາລູກໄປຫາໝໍກໍຍັງບໍ່ມີເງິນ ຊິໄປສົ່ງລົດກໍບໍ່ພໍ ເພາະວ່າເງິນເດືອນມີແຕ່ລ້ານຫ້າເນາະ ອາໄສວ່າເອົາໄປຈ່າຍຄ່າລົດນີ້ເດືອນລະລ້ານ ໂດຍ ເຈົ້າກໍໄດ້ກິນແຕ່ 500,000.
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ.
ໂອ້ ກໍມາຈົນ 10 ເດືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍຄືໃນຄວາມຈິງຂອງເພິ່ນເນາະ ກໍໄດ້ຜ່ອນລົດຄືວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ກໍໄດ້ໃຫ້ລຸງໄປຕໍ່ວ່າຊັ້ນ. ລຸງນີ້ເປັນພີ່ນ້ອງທາງຜົວບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງຜົວ ອ້າຍຜົວ. ໂດຍ.
ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນຜ່ອນຕໍ່ ເພື່ອເຮົາໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳ ກະເຖິງເທື່ອເຈົ້າຫາເງິນໄດ້ ເພື່ອວ່າເຮືອນຊານແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາຫາຕັດອ້ອຍຕັດຫຍັງ ສົມມຸດວ່າຖ້າຄ້າຂາຍບໍ່ໄດ້ແບບນີ້ ເຮົາໄປຕັດອ້ອຍຕັດຫຍັງໄດ້ມາກະ
ໂດຍ.
ເຮົາມີຕັດອ້ອຍມັນກະເບິດຈັກເດືອນມັນເບິດນີ້ ສົມມຸດອ້ອຍມັນໃຫຍ່ນີ້?
ຮອດເດືອນ 5 ກໍເບິດແລ້ວ.
ໂອ້ ເລີ່ມຕັດນີ້ເຂົ້າຂຶ້ນເລົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ເລີ່ມຕັດເຂົ້າຂຶ້ນເລົ້າປະມານເດືອນ 1 ບໍ່?
ເດືອນ 1 ເດືອນ 2 ເພິ່ນກໍຕັດອ້ອຍພັນແລ້ວ.
ໂອ້ ຕັດອ້ອຍກໍຫຼັງຈາກຮອດເດືອນ 5 ກໍເບິດອ້ອຍເນາະ. ເຮັດຫຍັງຕໍ່ບັດນີ້ ສົມມຸດວ່າອ້ອຍເຮົາເບິດນີ້?
ກໍມີແຕ່ໄປຂວັດມັນ.
ຂວັດມັນບັດນີ້.
ໂດຍ. ໂອ້ ເພິ່ນຈ້າງເສຍຫຍ້າເສຍຫຍັງກໍໄປ.
ໂອ້ ແບບອາໄສວ່າຊິໄດ້ເງິນມາເອົາລົດນະເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ.
ກໍຟັງໄປເນາະ ກໍເວົ້າກັບລຸງເພິ່ນໄວ້ເດີ ເຜື່ອວ່າໄດ້ເງິນໄດ້ຫຍັງກໍໄດ້ເອົາລົດຄືນມາເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກະບໍ່ເຄີຍຖາມເພິ່ນຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຂ້ອງຄາໃຈມື້ວານນີ້ເນາະ <laughs> ແມ່ນ້ອງເຂັມກໍເລີຍເລົ່າໃຫ້ຟັງ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍມາຖາມເພິ່ນອອກໃນຄລິບເນາະ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮູ້ໄດ້ຊາບກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກ່ອນເພິ່ນກະດາວລົດ ກໍເລີຍນ້ອງເປັນ ກໍເລີຍບໍ່ມີເງິນຈ່າຍຄ່າງວດລົດ ແລ້ວກໍຈັກອັນໃດລູກເປັນ ກໍເລີຍສົ່ງໃຫ້ລຸງຜ່ອນຕໍ່ເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ <sighs> ເນາະ ຊີ້ແຫຼະ ຄົນເຮົາກໍໄດ້ ທາງພໍ່ເພິ່ນກະຍັງໄປຢູ່ ບໍ່ທັນໄດ້ມາ ຈັ່ງໃດກະພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າເພິ່ນມາກະຊິໄດ້ຮູ້ກັນ. ຄັນວ່າເພິ່ນມາເພິ່ນເວົ້າໃດໆ ເຈົ້າກະໂທເມືອຫາເຮົາເດີ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າເພິ່ນຮັບຮຽນແບບຊີ້ ເຮົາກະຊິໄດ້ຊື້ເຄື່ອງມາໃຫ້ນ້ອງເລີຍແບບຊີ້ນະ.
ໂດຍ.
ຫຼືວ່າເພິ່ນໃຫ້ຢູ່ ປ.5 ບໍ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິຂຶ້ນ ໃຫ້ຂຶ້ນ ມ.1 ບໍ່ ຊີ້ກະ
ໂດຍ.
ກະບອກເຮົາ ທາງນ້ອງເພິ່ນມັກແຂນສັ້ນບໍ່ ຫຼືແຂນຍາວ ກໍໃຫ້ບອກເດີລະເດີ.
ໂດຍ.
ສ່ວນມາກຜູ້ຍິງທີ່ຢາກນຸ່ງເສື້ອແຂນສັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ເສື້ອແຂນສັ້ນ ແຂນຍາວກໍສ່ວນມາກກໍມັກຢູ່ ຜູ້ລາງຄົນ ໂດຍ ເທື່ອຍາມໜາວກໍຢາກນຸ່ງແຂນຍາວບັດນີ້ເນາະ. ຢ່າງໜ້ອຍກໍເອົາ
ໂດຍ
ຢ່າງລະໂຕເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບນີ້ເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ ຊິຊື້ໃຫ້ນ້ອງປະມານສອງຊຸດ ຖ້າວ່າທາງເພິ່ນຮັບໂຮງຮຽນ ຄັນພໍ່ກັບມາກໍໃຫ້ໂທບອກເຮົາ ເຮົາກໍຊິໄດ້ ມື້ອື່ນຊິໄດ້ຊື້ມາຊີ້ນະ.
ໂດຍ.
ຝົນຕົກຫຼາຍມື້ນີ້ກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍມາຊ່ວຍແດ່.
<laughs> ບໍ່ຕິແຫຼະ ຫຳທາງ.
ໂດຍ. ເອົານົມມາໃຫ້ຄົນໝໍລຳນ້ອຍກ່ອນ ເອົາລະ ເອົາໄວ້. ໂດຍ
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ. ໂອ້ ເອົ້າ ມາແລ້ວບໍ່? ພໍ່ເພິ່ນ ທາງພໍ່ມາແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດບາດນີ້ ຖາມຄູເພິ່ນ.
ໄປຖາມຄູເພິ່ນກໍຈົດມື້ເຂົ້ານີ້ 20 ພັນ.
ໂອ້
ໄປຈົດໄປແຕ້ມນະ.
ໂດຍ.
ຄືວ່າມື້ອື່ນນີ້ແຫຼະ ມື້ຈົດມື້ແຕ້ມມື້ອື່ນ.
ໄດ້ຂຶ້ນຫ້ອງຢູ່ບໍ່?
ຢູ່ຫ້ອງເກົ່າ.
<laughs> ຫ້ອງເກົ່າແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເສັງເດ້.
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ໃບນັ້ນ.
ໂດຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເສັງເນາະ ມັນກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໃບແບບໃບປະກາດວ່າຊັ້ນຊະ ໃບຈົບຊັ້ນປະຖົມເນາະ.
ໂດຍ ໄດ້ປະກາດ.
ແມ່ນ.
ບັດນີ້ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍມີເພິ່ນເກັບໄປເສຍຄ່າ ຖ່າຍຮູບຖ່າຍຮອຍ ບໍ່ແລ່ນເລື່ອງແນວນັ້ນແນວນີ້ ແລ້ວກໍໄປຕ່າງບ້ານດອກ.
ອໍ
ແລ້ວກໍເໝົາລົດເຂົາເຈົ້າໄປ ແລ້ວກໍຂຶ້ນລົດເຂົາເຈົ້າໄປ ລວມກັນແລ້ວກໍ 120,000 ວ່ານັ້ນ.
ເພິ່ນວ່າບໍ່?
ໂດຍ.
ອີກດົນບໍ່ໂຕນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຫຼັງຈາກທີ່ເຂົ້າໄປແລ້ວປະມານ ໂດຍ ເດືອນສອງເດືອນ ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ
ໂດຍ ນີ້ກໍບໍ່ແພງປານໃດເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ແພງຢູ່ແລ້ວ.
<laughs> ກໍຍັງໄຄຢູ່ໄດ້ 120,000 ໜຶ່ງ ຍັງໄຄກວ່າລ້ານສອງຢູ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຮອດມື້ມັນກະ ເຮົາກະຈັ່ງຊິຈັດໃຫ້ເນາະ ຄືວ່າ ໂດຍ ມື້ອື່ນນີ້ຊິຊື້ຊຸດມາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ມື້ໃດເພິ່ນເຂົ້າ ຖາມເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ແຕ່ວ່າຈົດມື້ອື່ນນີ້ຈັກຊິມື້ໃດ.
ເພິ່ນນະ ມື້ອື່ນນີ້ຄືໄປຈົດຊື່ບໍ່?
ໂດຍ ໄປຈົດຊື່ມື້ອື່ນ.
ໄດ້ນຸ່ງເຄື່ອງຮຽນໄປຢູ່ແລ້ວ.
ຄັນເຮົາໄປຈົດເຄື່ອງນີ້ ໂດຍ ຕ້ອງກົດໄປເຮືອນເພິ່ນ ຫຼືວ່າໄປໂຮງຮຽນ? ສົມມຸດ
ໄປເຮືອນເພິ່ນ ຊິແມ່ນທີ່ໂຮງຮຽນນັ້ນນະເນາະ.
ຕ້ອງໂຮງຮຽນ.
ເພິ່ນຕັ້ງຢູ່ໂຮງຮຽນ. ໂດຍ.
ໄປຈົດນີ້ຕ້ອງໄປໂຮງຮຽນໄດ໋.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຄືເຮືອນເພິ່ນກໍຢູ່ໃນແປນໂຮງຮຽນເຮືອນເພິ່ນ ແຕ່ວ່າ
ເຊົ້າແຕ່ບໍ່ເດ້ເນາະ ເພິ່ນໄປຈົດນີ້ ທາງນີ້ພັດ
ກໍ 7-8 ໂມງພຸ້ນແຫຼະ ເລີ່ມ
ພຸ້ນແຫຼະເນາະ ກະເພິ່ນເຂົ້າວຽກເຂົ້າການພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກໍດີໃຈແຫຼະ ນ້ອງເຂັມກໍຊິໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນ ຈົບອອກມາຢ່າງບໍ່ໄດ້ກໍຈົບ ມ.4 ເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ໃບປະກາດກໍໄດ້ສະໝັກເຂົ້າເຮັດງານອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ນະ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າໂຮງງານນ້ຳຕານກໍໄດ້ ເຮັດງານເງິນເດືອນໄດ້ລ້ານສອງລ້ານກໍພໍໄດ້ມາຄອບຄົວ.
ໂດຍ.
ກໍໄຄກວ່າເຮົາບໍ່ມີວຽກເຮັດນະ.
ໂດຍ ດີໃຈນຳລູກໄດ້ຮຽນ.
<laughs> ດີໃຈ
ແຕ່ລະປີກໍ
ໄດ້ຮຽນ ຕັ້ງໃຈເດີລະເດີ. ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນສົ່ງໃຫ້ຮຽນ ແບບຊິຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງນີ້ແຫຼະ ປຶ້ມນີ້ໃຊ້ ດຽວເຮົາຊິຊື້ປຶ້ມມາໃຫ້ນີ້ ໂລໜຶ່ງໄດ້ບໍ່? ພໍບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ຮອດພຸ້ນດອກເນາະ? ປະມານສີ່ຫ້າຫົວນີ້ກໍໄດ້ບໍ່? ຄື ປ.5 ນີ້
ຄືວ່າຄຸນແມ່ເອົາໃຫ້ປີກາຍນີ້ຫະ ເພິ່ນຈັກຫົວກໍຫົກຫົວບໍ?
ປ.5 ບໍ່ໃຊ້ຫຼາຍປານໃດ ເພາະວ່າມັນບໍ່ຄືຂຶ້ນ ມ. ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອາດຊິໄດ້ສ່ຳນີ້ກັບບິກກັບສໍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິຊື້ຕຽມມາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນເນາະ. ວັນທີ 1 ນີ້ກໍໄດ້ລົງຮຽນແລ້ວນີ້. ເປັນເກີບເປັນຫຍັງໄດ້ມີຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ຍັງບໍ່ມີ
ບໍ່ມີ ບໍ່ຈັກເພິ່ນໃສ່ເກີບບໍ່ໄດ້ໂຮງຮຽນເນາະ ເກີບສົບທຳມະດາແຫຼະບ້ານເຮົາເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັນຫ້ອງ ມ. ແລ້ວຈັ່ງຖືລະບຽບ.
ແມ່ນ ຄັນຂຶ້ນ ມ. ຄັນວ່າຄືຢູ່ຫ້ອງ ປ.5 ເພິ່ນກໍໃສ່ເກີບສົບແບບທຳມະດາເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບບ້ານເຮົາເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນຂຶ້ນ ມ. ກໍໃສ່ເກີບອັນນັ້ນແລ້ວ ຄັນຂຶ້ນ ມ.
ໂດຍ.
ຄືຢູ່ ປ.5 ບ້ານເຮົານີ້ກໍໃສ່ເກີບສົບເນາະ. ໂດຍ. ດີໃຈນຳທາງນ້ອງເພິ່ນ ເຮົາກໍໄດ້ຈັກໝໍລຳເຮົາກໍໄປແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ມາ ບໍ່ໄດ້ພໍ້ນັກຮ້ອງຊ້ຳມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂອ້ ເພິ່ນຄືຊິຫຼິ້ນນຳໝູ່ເພິ່ນແຊວໆຢູ່ນອກພຸ້ນແຫຼະ ນ້ອງຕົ້ນເຂົ້າເນາະ. ຈັ່ງຊັ້ນເຮົາກໍພຸ້ນແຫຼະ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະຊິມາໃໝ່ ມື້ນີ້ກໍຊິກັບສາກ່ອນ ເພາະວ່າຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍບ່ອນໄປແດ່.
ຂໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີກັບແມ່ນ້ອງຄຳສອນທີ່ສົ່ງໃຫ້ນ້ອງເຂັມຮຽນເດີແມ່ເດີ ໃຫ້ແມ່ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ແມ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ແມ່ມີ ໃຫ້ແມ່ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າເດີ ເຖິງພໍ່ກໍໄດ້ ສາທຸ ເຖິງສາທຸ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ໃຫ້ມີແຕ່ຜູ້ຮັກຜູ້ແພງ ເດີນທາງໃຫ້ປອດໄພເດີ ສາທຸ.
ໂດຍເນາະ ດີໃຈບໍ່ອີ່ຫຼ້ານ້ອງເຂັມ?
ໂດຍ ດີໃຈ.
ໂດຍເນາະ.
ຂອບຄຸນເດີແມ່ນ້ອງຄຳສອນ ແລ້ວກໍຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຄ່ະ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ເພິ່ນສົ່ງມາໃຫ້ລູກແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ກັບຄືນມາຫາເພິ່ນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ ໃຫ້ເພິ່ນເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານຕະຫຼອດໄປເດີ ສາ
ທຸ. ຫຼານຊິຕັ້ງໃຈຮຽນເດີ ວ່າຊັ້ນ.
ຫຼານຊິຕັ້ງໃຈຮຽນເດີ.
ໂດຍເນາະ ຕັ້ງໃຈຮຽນເພິ່ນກໍດີໃຈແລ້ວ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຈັ່ງຢາກໃຫ້ເຂົ້າໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນ ເພື່ອມີຄວາມຮູ້ ເພື່ອມີງານມີການທຳ ໃນອະນາຄົດເຮົາມັນຍັງນ້ອຍຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ຄັນໄດ້ຮຽນກໍຖືວ່າມີໂອກາດເນາະ.
ໂດຍ.
ເຖິງຊິຈັ່ງໃດກໍຮຽນຈົບແລ້ວບໍ່ມີງານເຮັດກໍ ມັນຫາກມີດອກ ເພາະວ່າຊຸມື້ນີ້ມັນບໍ່ຄືແຕ່ຄາວແຕ່ກີ້.
ໂດຍ.
ມັນພັດທະນາຫຼາຍແລ້ວ.
ໂດຍ.
ລາວເຮົາກໍໄດ້ ເຖິງຊິບໍ່ຫຼາຍກໍພໍໄດ້ໃຊ້ໃນຄອບຄົວເຮົາ.
ໂດຍ.
ເນາະ ຊັ້ນເຮົາກໍຊິກັບແລ້ວເດີ ບັດນີ້ເດີ. ສະບາຍດີ. ໂດຍ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄຸຍກັນກັບທາງນ້ອງເຂັມເພິ່ນກໍໄດ້ຖືວ່າຕົກລົງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືທີ່ເບິ່ງໃນຄລິບນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ ໄປທາງແມ່ໜູຄຳສອນເນາະ ທີ່ວ່າຊິສົ່ງເສຍໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຮຽນ ກະຊິຊື້ອຸປະກອນການຮຽນເປັນຊຸດນັກຮຽນໃຫ້ນ້ອງ ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນແມ່ຫຼາຍໆເດີ ທີ່ວ່າໄວ້ວາງໃຈລູກໃຫ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ແມ່ໜູຄຳສອນ ເຖິງສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີເດີແມ່ເດີ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບເນາະ ແມ່ໄປໃຫ້ມາສ່ຳໃດກໍກັບຄືນໄປຫາແມ່ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີແມ່ເດີ. ຂໍໃຫ້ແມ່ຢູ່ເປັນເຢັນເປັນສຸກ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ທັງຄອບຄົວເຮືອນຊານຂອງແມ່ ແລະ ຄອບຄົວຂອງແມ່ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະແມ່ເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລາພີ່ລານ້ອງໄປແລ້ວ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນໄປທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ FC ທຸກຄົນ ທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງເຮົາຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລະ ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາພີ່ລານ້ອງໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.